15ความฝัน ที่กำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังจะมีโชค เงินทองวิ่งเข้าหา รับทรัพย์ก้อนโต สวัสดีครับคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้อะนีฆาแชนเน็ล ก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลายๆคนเชื่อว่าความฝันเป็นลางบอก มองเห็นบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งหลายครั้งก็ตรงกับความเป็นจริง ตามที่เคยได้สังเกตมาแล้ว และคนโบราณก็เชื่อกันว่า การที่เราฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างนั้น เป็นลางดีที่จะนำโชคลาภมาให้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง 1. หากฝันว่างูกัด ทายว่าเพศตรงข้ามจะคิดร้าย หรือรับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดต่ำ ก็จะได้รับเคราะห์เล็ก ถ้างูกัดสูง ก็จะได้รับเคราะห์หนัก หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเจ็บป่วย เพราะอุบัติเหตุในการเดินทาง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เลขให้โชคได้แก่ 546495 86471168 2. หากฝันเห็นพระ หญิงชายใดหากฝันเห็นพระ หรือพระพุทธรูป พระบูชาต่างๆ ความฝันนี้จะเป็นมงคลกับตัวเอง ทายว่าจะได้รับโชคติดตามมาภายหลัง เลขให้โชคได้แก่ 8827 78 288 287 289 3. หากฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา ความฝันนี้ถือว่าเป็นความฝันที่แม่นยำที่สุด ตามตำราทำนายฝัน ได้ทำนายไว้ว่า หากฝันเห็นปลา จะมีโชคลาภมากน้อย ตามจำนวนปลา และขนาดของปลาที่เราจับได้ เลขเด็ดเสียงโชคจากความฝันได้แก่ 85 87 88 89 4. ฝันเห็นกุ้งหอยปู นั่นถือว่าเป็นความฝันที่ดี ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายว่า ผู้ฝันมีโชคลาภก้อนโตมากน้อยตามจำนวนกุ้งหอยปูที่เราจับได้ เลขให้โชคได้แก่ 50 51 54 79 89 88 5. หากฝันเห็นกบ หรือฝันว่าได้จับกบเป็นจำนวนมาก หรือได้ยินเสียงกบร้อง ตามตำราทำนายฝัน ได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันกำลังจะมีโชคลาภ ส่วนมากน้อย ก็ให้ดูจำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่มันร้อง ว่ามันมากน้อยเพียงไหน เลขให้โชคได้แก่ 11 22 29 55 59 6. หากฝันเห็นไก่ หรือฝันว่าได้จับไก่มาไว้ในเล้า หรือเอามาปรุงเป็นอาหาร ตามตำราทำนายฝัน ได้ทำนายเอาไว้ว่า จะมีผู้นำโชคลาภก้อนโตนำมาให้ถึงบ้าน คนแปลกหน้าจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้ เลขให้โชคได้แก่ 09 19 29 59 89 7. หากฝันว่าได้เห็นกำไลสร้อย ทองคำ แหวน เข็มขัดที่เป็นทองคำ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายว่า เป็นฝันบอกโชคที่มีความแม่นยำมากเลยทีเดียว เป็นฝันที่เป็นมงคลแก่ตัวผู้ฝันเป็นอย่างมาก และเชื่อกันว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตในเร็ววัน เลขให้โชคได้แก่ 1289 59 99 8. หากฝันว่าได้เห็นคนตายหรือซากศพที่เน่าเปื่อย โรงศพงานศพ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายว่า เป็นความฝันบอกโชคที่แปลกประหลาดพอสมควร เพราะฝันถึงเรื่องที่น่าหวาดกลัว แต่จะทำให้ผู้ฝันมีโชคลาภ เป็นความฝันที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เลขให้โชคได้แก่ 10 14 54 00 44 88 9. หากฝันว่าได้เห็นนก หรือสัตว์ปีกจำนวนต่างๆ ฝันว่าได้จับ หรือบินเข้ามาหา ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภเข้ามาหา ถึงเรือนชาน เลขให้โชคได้แก่ 02 12 16 26 52 10. หากฝันว่าได้เห็นโรคเรื้อน หรือมีแผลผุพองตามร่างกาย ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกเหตุให้เรารู้ว่า จะมีผู้นำโชคลาภมาให้ เป็นฝันที่มีความแม่นยำมาก เชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ยิ่งแผลผุพองเน่าเฟะมาก ยิ่งจะมีโชคลาภมาก เลขให้โชคได้แก่ 0708 09 00 77 97 11 หากฝันว่าได้เห็นพญานาคราช หรือมังกร งูใหญ่ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เป็นฝันที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า มีความแม่นยำสูง เลขให้โชคได้แก่ 48 58 68 69 89 12 หากฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับของผู้หญิงหรือผู้ชาย ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นความฝันที่มีความแม่นยำมากๆ ที่ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว แต่ท่านว่า ห้ามไปเล่าความฝันให้กับใครฟัง เพราะจะทำให้โชคลาภที่เราควรจะได้หายวับไปกับตา เลขให้โชคได้แก่ 12 14 16 54 64 69 66 13 หากฝันว่าฟันหัก หญิงชายผู้ใด หากฝันว่าฟันตัวเองหัก ถ้าฟันบนทำนายว่า จะเสียญาติผู้ใหญ่ฝ่ายบิดา ถ้าฟันล่างทายว่า จะเสียญาติผู้ใหญ่ทางด้านมารดา ถ้าฝันว่ามีฟันงอกขึ้นมาใหม่ ตามตำราทำนายฝันทำนายว่า จะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้าน ไม่ดีนัก เลขให้โชค ยังไม่ควรเสี่ยงโชคในระหว่างนี้ 14 หากฝันว่าได้สวมเสื้อผ้า ผ้าใหม่เสื้อใหม่ คำทำนายว่า จะหมดเคราะห์หายจากโลก รับรองว่า โรคภัยไม่มีมาก้าวก่ายแน่นอน ถ้าฝันว่าได้ถอดเสื้อผ้าออกจากร่าง ทายว่า จะได้รับข่าวจากพี่น้องทางไกลที่จากกันไปนาน ถ้าฝันว่า ได้รับเสื้อผ้าจากคนนำมาให้ ทายว่าจะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้าน และจะนำความเดือดร้อนเข้ามาสู่ ถ้าฝันว่าได้ซักเสื้อผ้า จะได้รับโชคลาภ เลขให้โชคได้แก่ 05 06 506 550 556 646 15 หากฝันว่าถูกสุนัขกัด หญิงชายใดฝันว่าได้ถูกสุนัขกัด หรือหมากัด ทำนายไว้ว่า ผู้ที่ถูกหมากัด จะเคราะห์ร้าย หรือได้รับเคราะห์ร้ายจากศัตรู หรือจากคนใกล้ชิด ถ้าฝันว่า สุนัขเข้ามาเลียแข้งเลียขา ทายว่าศัตรูจะเข้ามาเป็นมิตร ที่ร้ายจะกลายเป็นดี ถ้าฝันว่าได้อุ้มลูกหมาขนปลุยน่ารัก ทายว่า คนในบ้าน ที่มีอายุต่ำกว่า จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง เลขให้โชคได้แก่ 41 43 334 493 944 ครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องราวที่ทางอะนีฆาแชนเนลได้นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมดังคำมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ